ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวตะไบที่เราใช้ทำเล็บนะคะ ที่ใช้ทั้งหมดจะมี สาม แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละแบบมีวิธีใช้แล้วก็ความหยาบความละเอียดแตกแตกต่างกันแบบไหนเนาะ อ่ะ มาที่อันแรกก่อนนะคะ อันแรกคืออันนี้นะ อ่ะ อันนี้เก็บก่อนนะคะ อันนี้นะคะ อ่ะ วิธีดูว่าตะไบของเรานะคะ มีความหยาบละเอียดเท่าไหร่ มันจะมีตัวเลขบอกตรงนี้นะคะ ยิ่ง อ่ะ อันแรกก่อน อันแรกนะคะ หนึ่งร้อย ก็คือหยาบ หนึ่งร้อย นะคะ มีความหยาบอยู่ที่ หนึ่งร้อย และอันที่สอง ร้อยแปดสิบ ก็คือตะไบอันนี้นะคะ จะมีสองฝั่ง มีฝั่งนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันดับแรกเลย ตัวแรกที่ให้มาหยาบ หนึ่งร้อย ตะไบนะคะ ถ้ายิ่งตัวเลขน้อยจะหยาบมากนะคะ ตัวเลขน้อยจะหยาบมาก ถ้าตัวเลขมากจะหยาบน้อย ดังนั้นตัวเลขแรกคือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ก็คือเป็นฝั่งที่หยาบมาก อ่ะ เราใช้นิ้วมือนะคะ สัมผัส เราก็จะรู้เลยว่าฝั่งที่เป็น หนึ่งร้อย คือหยาบมาก ก็คือจะเป็นฝั่งด้านหลังตรงนี้จะมีความหยาบที่แบบมากนะคะ มากนะคะ เจ้าตะไบตัวนี้นะคะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง ร้อยแปดสิบ ก็คือฝั่งหยาบน้อยก็คือฝั่งนี้นะ จากการที่เราลองจับดูเนาะ เป็นฝั่งนี้ อ่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เอาฝั่ง หนึ่งร้อย ก่อนเนาะ ฝั่ง หนึ่งร้อย คือฝั่งที่หยาบมาก อันนี้นะคะ ไม่ ไม่นะคะ ไม่ ไม่ให้เอาไปถูหน้าเล็บจริง ไม่ให้ถูแบบนี้นะ อันนี้ห้ามทำนะคะ เพราะว่ามัน เพราะว่าเจ้าตะไบฝั่ง หนึ่งร้อย ด้านนี้คือหยาบมาก แล้วเอาไว้ทำไมนะคะ เอาไว้สำหรับตะไบนะคะ เล็บปลอมในกรณีที่เรา เอ่อ ต่อเล็บ พี วี ซี ต่อเล็บเจล ต่อเล็บโพลีเจล ต่อเล็บอะคริลิกนะคะ แล้วเราต้องการจัดแต่งทรงนะคะ เชฟด้านข้างตรงนี้นะคะ เชฟ เชฟทำรูปทรงนะคะ จะใช้สำหรับตกแต่งทรง แล้วก็ตกแต่งคือตะไบด้านบน เพราะว่าให้เขาเนี่ยมีรูปทรงที่เราต้องการที่สวยงามนะคะ เราจะใช้ฝั่งด้านที่หยาบมากตรงนี้นะคะ แต่ไม่ ไม่แนะนำนะคะ ให้นำ ไม่แนะนำให้เอามาตะไบหน้าเล็บจริงๆของเรา เพราะเขามีความหยาบมากนะคะ อ่ะ ฝั่งที่สอง ฝั่ง ร้อยแปดสิบ คือฝั่งนี้ ใช้สำหรับตะไบอะไร เอ่อ โดยส่วนตัวของของแป้งนะคะ แป้งจะใช้ ตะไบในกรณีที่อย่างเช่นเรา ฝังเปลือกหอยอ่าแล้วทีนี้เราต้องการเก็บงาน เก็บงานคือพอฝังเปลือกหอยบนหน้าเล็บไปแล้วเนี่ย เอ่ออาจจะมีแบบว่าเปลือกหอยเอ่อที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้ฝั่งนี้นะคะในการช่วยในการตะไบ เนาะให้เขาแบบว่ามีความเรียบเนียนก่อนที่จะปิดงานนะคะ ฝั่งร้อยแปดสิบแป้งจะใช้ จะใช้สำหรับตะไบพวกเวลาฝังงานฝังต่างๆนะคะ อ่า นะคะอันนี้สำหรับอันแรกก็ประมาณนี้แล้วก็ สำหรับตะไบตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะใช้จริงเนี่ย ขอบเขาจะมีความคมมากๆนะคะถ้าใครซื้อตะไบมาก็ลองรูปดูเนาะ ในกรณีที่เราจะเอามาตะไบ จริงๆเนาะคือมันก็จะมีไปโดน ด้านขอบเนี่ยจะโดนพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีแบบพลาดบ้างแต่โดยความจริงคือเราจะต้องจับ จับ ไม่ให้โดนโดนเนื้อลูกค้าอยู่แล้วแต่ เนื่องจากเขามีความเข้มมากเราจะใช้ ตะไบอีกอันหนึ่งใช้ฝั่งที่หยาบที่สุดของเขานะคะ ลูบ ลูบนะคะลูบตอนเนี้ย ลูบขอบ ทั้งหมดนะคะ ลูบขอบให้หมดเลยนะ ทั้งสองฝั่งลูบขอบออกนะคะเพื่อลบความคมของ ของตะไบนะคะอันนี้คือขั้นตอนเริ่มแรกของการใช้งานตะไบตัวนี้นะต้องลบขอบก่อนเท่านั้นนะคะ อ่าโอเคต่อไปนะคะตัวที่ โอเคนะคะตัวตัวที่สองที่ใช้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าตะไบบัฟ มีความเหมือนเป็นฟองน้ำฟองน้ำเนาะ มันจะนุ่มๆ นะคะเหมือนเดิม มันจะมีตัวเลขกำกับมาให้มันจะมีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าจะมีความหยาบอยู่ที่หนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะจากการสัมผัสแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่งร้อยจะเป็นฝั่งที่หยาบมากก็คือฝั่งนี้ อ่าเหมือนเดิมในกรณีที่ ฝั่งหนึ่งร้อยเนี่ยคือเขาจะหยาบมากเนาะเราก็จะใช้เก็บงาน ในกรณีถ้าเป็นแป้งนะในกรณีที่เรา ฝังงานที่ไม่ได้แบบ หนักมากอย่างเช่น เราทา เอ่อพวก glitter เนาะแล้วเราทาพวก hard gel เคลือบ เคลือบไปแล้วเนี่ยเขายังมีความแบบ สากๆนิ้วอยู่เราจะใช้ฝั่งเนี้ยเก็บงานนะคะเบาๆเล็กๆน้อยๆเก็บงาน เนาะก็คือใช้เก็บงานเพราะว่า ถ้าในกรณีเปลือกหอยตัวนี้จะจะบอบบางเกินไปที่จะใช้ตัวนี้นะคะในการเก็บงานเราจะใช้ในกรณีที่อย่างเช่นแบบทา glitter แล้วทา hard gel ไปแล้วเขายังมีความแบบเออสากๆหน่อยก็จะใช้ฝั่งนี้เนาะเก็บ อ่ะ ต่อมาฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบคือฝั่งที่หยาบน้อยก็คือฝั่งนี้ อ่ะ ฝั่งนี้คือหยาบน้อยฝั่งนี้จะใช้ในการ เตรียมหน้าเล็บก็คือใช้สำหรับ เอ่อ ตะไบเอาความมันบนหน้าเล็บออกเนาะ เราไม่ใช้แบบ ฝั่งที่หยาบมาก เพราะว่าหน้าเล็บก็คือเราตะไบเพื่อเตรียมหน้าเล็บสำหรับการทาเล็บ เราไม่จำเป็นต้อง เอาเนื้อเล็บออกเนาะ เราเอาแค่ความมันบนหน้าเล็บเนี่ยออกเฉยๆ จะใช้แค่ฝั่งร้อยแปดสิบนะคะ อันนี้คือตะไบตัวที่สองที่ใช้นะคะ สำหรับ ตัวสุดท้ายนะคะที่ใช้ประจำ อันนี้ไม่ให้ตัวเลขกำกับมา แต่ว่ามันจากการที่ใช้นิ้วสัมผัสเนี่ยมันจะมีฝั่งที่ เป็นหยาบๆอยู่เนาะ สักๆก็คือฝั่งนี้ อันนี้ตัวที่ใช้นะคะจะเป็นฝั่งสักๆนี้ อันนี้จะใช้ในกรณีที่เราล้างสีเจลบนเล็บให้ลูกค้าแล้วลูกค้าแบบ เออไม่ไม่ได้ทำเล็บต่อเนาะ ก็คือ เราก็จะใช้ตัวนี้หน้าเล็บลูกค้าจะมีความแบบ เป็นสักๆรอยเสี้ยนอยู่อะไรเงี้ย เราจะใช้ฝั่งที่หยาบๆเนี่ยตะไบออกก่อน แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ฝั่งที่เป็นมันๆตรงนี้เนาะ ตะไบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เล็บของลูกค้าเนี่ย มีความเงาขึ้นนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาทามาล้างเล็บที่ร้านเราก็จะ ได้เล็บที่สวยงามกลับไปเนาะ โดยใช้ฝั่งนี้ขัดให้เขาเงาเนาะ อันนี้คือตะไบตัวที่ ตัวที่สามที่ใช้นะคะ ก็ หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำตะไบที่ใช้ทำเล็บที่ร้านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ